มาถึงตอนที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับมหาเวทย์ผนึกมารซีซั่นสองพระอุบัติการณ์ชิบูยะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมกันได้เลย เปิดต่อมาก็จะเล่าย้อนกลับไปก่อนที่เมงุมิจะสลบนะครับซึ่งเมงุมิที่กำลังบาดเจ็บอยู่ก็พึมพำอยู่คนเดียวว่าวิชาเงาสิบร่างของเขาตอนแรกจะได้แค่เคียวคุเคนหรือสุนัขศักดิ์สิทธิ์สองตัวส่วนชิคิงามิอื่นๆต้องกำราบก่อนถึงจะใช้ได้เมื่อเพิ่มชิคิงามิในมือแล้วก็ทำการกำราบไปเรื่อยๆก็จะได้ชิคิงามิทั้งหมดสิบประเภทมาครองและในขณะนั้นเองเจ้านักสาปแช่งฮารุตะก็ได้ตามมาจัดการกับเมงุมิซึ่งมันก็บอกเลยครับว่าเลือดออกขนาดนี้ต่อให้มันไม่ทำอะไรก็คงตายจากนั้นเมงุมิก็ล้มลงไปกองกับพื้นนะครับแต่ก็ยังพึมพำต่อว่าการกำราบชิคิงามินั้นจะช่วยกันทำหลายคนก็ได้แต่การกำราบด้วยคนจำนวนมากจะกลายเป็นโมฆะหลังจากนั้นหรือก็คือเป็นพิธีที่ไร้ความหมายซึ่งสำหรับผู้ใช้วิชาแล้วถึงจะไร้ความหมายแต่ก็มีวิธีใช้อยู่สรุปก็คือถ้าไม่กำราบชิคิงามิก็ใช้ไม่ได้แต่ถ้าคิดจะกำราบแล้วก็จะเรียกออกมาเมื่อไหร่ก็ได้และในบรรดาผู้ใช้วิชาที่ผ่านมาไม่เคยมีใครกำราบเจ้าตัวนี้ได้แม้แต่คนเดียวจากนั้นเรื่องราวก็ได้ย้อนกลับไปนะครับซึ่งอาจารย์โกโจก็ได้ถามกับเมงุมิว่ารู้ไหมทำไมตระกูลโกโจกับตระกูลเซงอินถึงไม่กินเส้นกันเมงุมิเลยถามว่าไม่กินเส้นกันมานานแค่ไหนแล้วอาจารย์โกโจเลยบอกว่าตั้งแต่สมัยเอโดะหรือสมัยเคโจนี่แหละจำไม่ค่อยได้ซึ่งผู้นำตระกูลในตอนนั้นฆ่ากันจริงจังในงานประลองต่อหน้าโชกุนแล้วก็ตายทั้งคู่แต่ผู้นำตระกูลโกโจในตอนนั้นคือผู้ใช้วิชามุคาเกนที่มีดวงตาและคู่กันเหมือนกับเขาส่วนอาคมของอีกฝ่ายก็เหมือนกับเมงุมินั่นก็คือวิชาเงาสิบร่างและอาจารย์โกโจก็ถามเมงุมิว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อไหมซึ่งเมงุมิก็คิดว่าผู้นำตระกูลเซงอินในตอนนั้นก็คงจะใช้วิธีแบบเดียวกันกับที่เขากำลังจะใช้ถึงได้ต่อกรกับผู้นำตระกูลโกโจที่มีดวงตาและคู่กันได้แบบสูสีจากนั้นก็ตัดภาพมาที่สุคุนะที่ตอนนี้ได้พบกับอุราอุเมะสุคุนะจึงบอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะเป็นอิสระแล้วและสั่งให้อุราอุเมะนั้นเตรียมการไว้ให้ดีแล้วก็ตัดภาพกลับมาที่เมงุมิที่ตอนนี้ได้อัญเชิญเจ้ามโหรากาออกมาสู้กับเจ้าฮารุตะก่อนที่จะถูกเจ้ามโหรากาซัดไปติดกำแพงและก็สลบไปซึ่งเจ้ามโหรากาก็ได้ตรงเข้าไปหาเจ้าฮารุตะจากนั้นก็ได้มีการอธิบายนะครับว่าอาคมของนักสาปแช่งชิงิโมะฮารุตะคือการลบปฏิทินเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันจากความทรงจำออกมาสะสมและปริมาณที่สะสมไว้ดูได้จากลวดลายบริเวณตาและถูกปลดปล่อยในสถานการณ์ที่เกี่ยวพันถึงชีวิตแต่เจ้าตัวกลับไม่ได้สังเกตถึงเรื่องนี้แต่แล้วสุคุนะก็โผล่มาช่วยเจ้าฮารุตะและเห็นสภาพใกล้ตายของเมงุมิทำให้สุคุนะพอเข้าใจทุกอย่างและคิดถูกที่ช่วยเจ้าฮารุตะเอาไว้เนื่องจากเจ้าฮารุตะถูกลากเข้ามาในพิธีกรรมกำราบมโหรากาและถ้าหากเจ้าฮารุตะตายพิธีก็จะจบลงแล้วเมงุมิก็จะตายไปด้วยจากนั้นสุคุนะก็ถ่ายพลังให้กับเมงุมิและบอกว่าห้ามตายเพราะเขายังมีเรื่องที่จะให้เมงุมิทำอยู่ซึ่งถ้าหากต้องการให้เมงุมิรอดชีวิตสิ่งแปลกปลอมอย่างสุคุนะจะต้องปราบชิคิงามิตัวนี้และทำให้พิธีเป็นโมฆะและในตอนนั้นมโหรากาก็ได้ชักดาบออกมาจากแขนของมันแล้วก็เข้าโจมตีสุคุนะสุคุนะจึงได้ใช้แขนขวาป้องกันเอาไว้ซึ่งพละกำลังของทั้งสองนั้นก็รุนแรงเอามากๆนะครับและเมื่อสุคุนะสังเกตเห็นดาบที่แขนของมโหรากาก็รีบหนีไปทันทีนะครับก่อนที่เข้าโจมตีมโหรากาจากทางด้านหลังเพราะการใช้อาคมแยกส่วนซึ่งจากแรงปะทะที่ปล่อยใส่กันก็ทำให้ทั้งสองนั้นกระเด็นไปคนละทิศคนละทางโดยสุคุนะกระเด็นเข้าไปในโรงหนังเมื่อเดินออกมาเขากลับถือป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมออกมากินเฉยเลยนะครับ และดาบที่งอกออกมาจากแขนของมโหรากาเมื่อกี้นั่นก็คือดาบขจัดมารที่มีไว้ต่อสู้กับวิญญาณคำสาปโดยเฉพาะแถมมีพลังแบบเดียวกันกับอาคมย้อนกลับซึ่งถ้าหากสุคุนะเป็นวิญญาณคำสาปก็คงจะโดนปัดเป่าไปในการโจมตีนั้นแล้วเมื่อมโหรากาออกมาจากซากตึกนะครับสุคุนะก็ได้ใช้อาคมเชือดเฉือนใส่มันอีกครั้งแต่ว่าการโจมตีกลับไม่เป็นผลและเมื่อรู้สึกตัวเองที่มโหรากาก็ได้เข้าโจมตีสุคุนะแล้วก็อัดเข้ากับตึกถลายไปไกลเลยจากนั้นการต่อสู้ของทั้งสองก็เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับเรียกได้ว่าตึกราบ้านช่องพังพินาศกันไปหมดเลยทีเดียวและเมื่อสู้กันไปสู้กันมาสุคุนะก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่ามโหรากาสามารถมองเห็นวิชาของเขาสุคุนะจึงรู้สึกสนุกขึ้นมาอีกแล้วก็เข้าไปอัดกับมโหรากาจนอาคารแถวนั้นพังพินาศจนหมดสิ้นและมันก็เป็นอย่างที่สุคุนะคิดนะครับเพราะเจ้ามโหรากานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับพญางูแปดเสียนแถมมองการฟันของเขาออกแล้วก็โจมตีโดยใส่พลังไสยเวทลงไปแต่ไม่ว่าอย่างไรก็เป็นหลังจากที่วงล้อนั้นหมุนและคาถาอัญเชิญกับวงล้อนั้นจึงหมายถึงวัฏจักรอันสมบูรณ์แบบและความกลมกลืนซึ่งสุคุนะก็เดาว่าความสามารถของเจ้ามโหรากาคือการปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์เหมือนกับการออกทีหลังในเกมเป่ายิ่งฉุบและสุคุนะก็คิดว่าตัวเขาในตอนนี้บางทีอาจจะแพ้ก็เป็นได้ซึ่งสุคุนะก็บอกว่านี่เป็นการแสดงพลังออกมาเห็นของเมงุมิแต่แล้วในขณะที่สุคุนะกำลังจะแพ้นะครับเขาก็ได้กางอาณาเขตอารามสงฆ์ซ่อนมารโดยอาณาเขตของสุคุนะน่าต่างจากของคนอื่นเนื่องจากไม่เป็นแยกพื้นที่ด้วยเขตแดนการสร้างอาณาเขตตามกำเนิดให้ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างโดยไม่ปิดเขตแดนเปรียบเสมือนการวาดภาพบนความว่างเปล่าโดยไม่มีผืนผ้าใบซึ่งเป็นทักษะขั้นเทพอีกทั้งข้อภูมิมาที่มอบทางหนีให้กับอีกฝ่ายก็ทำให้ขอบเขตผลโจมตีเข้าไปแน่นอนมีขนาดกว้างสุดที่รัศมีสองร้อยเมตรแต่เมื่อคำนึงถึงผลกระทบของเมงุมิจึงลดขอบเขตให้อยู่แค่บนดินในรัศมีหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรและเมื่อกางอาณาเขตสิ่งที่มีพลังสายเวทในขอบเขตผลโจมตีเข้าเป้าแน่นอนจะโดนจัดการส่วนสิ่งที่ไม่มีพลังสายเวทจะโดนแยกส่วนและจะต่อเนื่องจนกว่าอารามส่งซ่อนมารจะหายไปซึ่งวิธีเดียวที่จะทำลายเจ้ามโหรากาคือต้องเชือดก่อนที่มันจะปรับตัวตามวิชาที่เห็นครั้งแรกและการจัดการก็มีเงื่อนไขตรงตามนั้นแต่ในกรณีที่ไม่ได้ปรับตามการแยกส่วนแต่ปรับตามการฟันโจมตีก็ใช่ว่าจะเป็นแบบนั้นเสมอไปและแล้วสุคุนะก็ได้จัดการกับเจ้ามโหรากาได้สำเร็จนะครับซึ่งก็ทำเอาชิบูยะนะหายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวส่วนเจ้าฮารุตะที่เห็นกับตาก็ยังยืนอึ้งไม่หายสุคุนะเลยไล่เจ้าฮารุตะที่ยังยืนอึ้งอยู่ให้มันไสหัวไปเจ้าฮารุตะจึงได้ยิ้มขอบคุณก่อนที่มันจะวิ่งหนีไปในทันทีแต่วิ่งไปได้ไม่ทันไรร่างของเจ้าฮารุตะก็ถูกผ่าครึ่งแล้วก็ตายในที่สุดนะครับเนื่องจากปาฏิหาริย์ที่เจ้าฮารุตะได้สะสมมาถูกใช้ไปในการต่อสู้กับนานามิหมดแล้วและสุคุนะก็ได้พาตัวเมงุมิมาให้อาจารย์ใหญ่แล้วก็โชกุจากนั้นก็ได้วาร์ปมาอีกที่หนึ่งและสุคุนะก็พูดกับยูจิว่าให้เขากัดฟันแน่นๆก่อนที่จะพบกับความจริงและเมื่อเวลาของสุคุนะหมดลงนะครับยูจิที่ได้กลับมาควบคุมร่างอีกครั้งก็ถึงกับตะลึงเมื่อได้เห็นว่าเมืองหายไปครึ่งหนึ่งจากนั้นความทรงจำในตอนที่สุคุนะยึดร่างก็ได้หลั่งไหลเข้ามาในหัวของยูจิทำให้เขาถึงกับอ้วกออกมานะครับเพราะยูจิรู้สึกเสียใจมากที่ทุกคนนั้นตายหมดเหลือแต่เขาที่ยังรอดอยู่คนเดียว แต่เมื่อรวบรวมสติได้นะครับยูจิก็ได้บอกกับตัวเองว่าต้องก้าวต่อไปแล้วก็ต้องสู้เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะเป็นได้แค่ฆาตกรคนหนึ่งและก่อนจะจบตอนนะครับเราก็จะได้เห็นว่านานามิที่ถูกไฟคลอกไปครึ่งตัวนะแต่ก็ยังไม่ตายแล้วเนื้อหาในตอนที่ สิบเจ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ